สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มามื้อนี้สิพามาทอดไข่เจียวไข่พี่น้อง ใส่หมูสับ ใส่ถั่ว ใส่หอม ทอดไข่ ทอดไข่ใส่หมูสับพี่น้อง สิเป็นทอดหรือสิเป็นขัวไข่ล่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อ สิเฮ็ดแนวกินบ่เผ็ดมื้อนี้ ท้องบ่ดีพี่น้อง กินตั้งแต่เผ็ดหลาย กินตั้งแต่ตำบักหุ่งบักส้มหลาย กินเผ็ดหลายก็บ่ดี กินเลี่ยงหลายมื้อหลาย ถ้าบ่กินก็บ่ดีพี่น้อง พวกเจ้าเป็นบ่ ถ้าบ่กินพริกก็มีปัญหาเรื่องถ่าย เรื่องเข้าห้องน้ำพี่น้อง มันโลดบ่พอดีจักเม็ด มื้อนี้เฮ็ดบ่เผ็ดพี่น้อง เฮ็ดบ่เผ็ด แต่ว่าก็สิกินนั่น กินน้ำพริกน้ำปลาใส่คือเก่าหั่นล่ะว่า แต่ว่าส่วนมากก็มื้อใดก็มีแต่กินเผ็ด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  มันเผ็ดโพด เผ็ดโพดก็บ่ดีพี่น้อง บ่เผ็ดก็บ่ดี เจียวไข่ใส่หมูสับเด้อจ้า เจียวไข่ใส่หมูสับ ใส่ถั่วพร้อม สิเว้าเรื่องไปเยี่ยมยายพี่น้อง ไปเยี่ยมยาย ยายก็ดีขึ้นนะ ลาวแข็งแรง แนวผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าบ่เจ็บบ่ป่วยหยัง เพียงแต่ว่าล้มซื่อๆ ล้มแล้วขาหัก เพิ่นก็ผ่าขา เย็บแผลเย็บหยังดีแล้วเรียบร้อย ฟื้นขึ้นมาแล้ว ลาวก็ปกติลาว ลาวก็บ่อยากอยู่โรงบาล ลาวก็อยากออกมาบ้าน หมอเขาก็บ่ให้ออกมา บ่ให้ออกมาก็ ลาวก็มีแต่อยากออกมาเนาะ เบิ่งผู้เฒ่า 93 ปีพี่น้องเอ้ย ลาวพยายามลุก ลาวพยายามย่าง หมอว่าถ้าเจ้าย่างได้แข็งแรงได้ ข้อยสิให้เจ้าเมือไว ว่าหั่น ลาวย่างว่าซั่น ลาวลุกเอง ลาวบ่ให้พยาบาลมาเฮ็ดลาว อาบน้ำอาบใน เข้าห้องน้ำห้องใน แค่หลังจากผ่าตัดแล้วแค่ 3 มื้อเท่านั้น ลาวให้พยาบาลมาเช็ดมาล้างให้ลาว มาซอยลาวเข้าห้องน้ำห้องใน มาโจมมาโซมลาว นอกนั้นลาวไปเองหมดพี่น้อง ลาวเก่งคักแม่ใหญ่นี่ ลาวไป ลาวพยายาม ลาวพยายามเดิน พยายามย่าง เพราะหยัง ลาวอยากออกจากโรงบาล ถ้าลาวอ่อนแอ ลาวว่าหมอสิบ่ให้ลาวออกจากโรงบาล มันละต่างกันพี่น้อง กับแม่ไอซีดา แม่ไอซีดานั่น นอนอยู่เตียงอยู่ซื่อๆ ลูกไปยามก็ลุกบ่ได้ อยากให้ลูกอุ้ม อยากให้ลูกโซม บาดแม่ใหญ่นี่นำบ่ ลาวพยายามย่าง พยายามไปเองของลาว ลาวสิบ่ให้ส่ำใดส่ำหนึ่ง ลาวสิบ่ให้พยาบาลมาจับมาซูนลาวเลย ลาวสิเฮ็ดเองลาว ถ้าเขาสิมาจับมาหยังลาวจั่งซี้ ลาวก็สิบอกเขาว่า พวกเจ้าบ่ต้องมาซอยข้อยดอก ข้อยสิหัดย่างเอง ข้อยสิไปเอง เวลาข้อยกลับไปอยู่บ้าน บ่มีพยาบาลไปดูแลข้อย ข้อยก็ต้องเฮ็ดเอง ลาวว่าจั่งซี้ โอ้ย ลาวเก่งคักแม่ใหญ่นี่ 93 ปีพี่น้องเอ้ย ข้อยนั้นฮอด 85 นี่ก็บุญหลาย ยังบ่ทันได้ถึง 60 อยู่ ก็กระดูกผุแล้วก็ย้อนลาว ยอมใจแม่ใหญ่เฒ่า แม่นลาวเก่งคัก แม่นลาวบ่ยอมแพ้พี่น้อง อยู่โรงบาลแล้วพี่น้องเอ้ย ให้ข้อยซื้อลิปสติกใหม่ไปให้ ข้อยก็เลยว่ามันหลายอยู่ลิปสติกเก่า ข้อยก็แบ่งไปให้ลาว ดินสอเขียนคิ้วลาวมันหักเนาะ ข้อยก็ไปซื้อให้ลาวใหม่ ข้อยไปเขียนคิ้วให้ลาว ไปแต่งโตให้ลาว ถ่ายรูปผม ผมลาวโลนเนาะ ผู้เฒ่าผมโลนหัวล้านนั่นล่ะว่า ลาวก็ใส่ผมปลอม ลาวก็ให้ข้อยไปเอาผมปลอมมาใส่ให้ลาว แต่งหน้าให้ลาวแล้ว ลาวก็ถ่ายรูปยิ้มแป้นอยู่พี่น้องเอ้ย ลาวบ่คือคนป่วยจักเม็ด จะแม่นลาวแข็งแรง จะแม่นลาวอันนี้ออนซอนลาว จะแม่นลาวอยู่ได้ อยู่ได้อยู่ผู้เดียว แต่ว่าถ้าลาวออกจากโรงบาลมานี่ อันนี้พี่น้อง อันนี้แกงคั่วกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ แกงคั่วกุ้งใส่บักนัด เจ้าของก็สิกินนำอยู่ดอกละว่า กินถ้วยหนึ่ง ถ้วยหนึ่งก็สิเอาแบ่งไว้ให้ไอ้สีดา ถ้าลาวออกจากโรงบาลมานี่ ลาวก็ถามว่าสิไปดูแลลาวบ่ ลาวก็ว่าอยากให้ไปดูแลลาว ปกติก็ดูแลอยู่ ก็ดูแลก็ธรรมดาเพื่อนบ้านซื่อๆ แต่ถ้าลาวออกจากโรงบาลมาแล้ว ลาวว่าอยากให้ไปเฮ็ด ไปดูแล ไปดูกว่าทุกเที่ยวนั่นนะ คือยายนี่ก็แค่ไปเบิ่งไปหยังลาวซื่อๆ ไปเยี่ยมยามถามข่าวซื่อๆ แต่ว่าถ้าลาวออกจากโรงบาลมาแล้ว ลาวว่าอยากได้ข้อยไปดูแลลาว เที่ยวไปหาลาว เฮ็ดกับขมกับข้าว ซื้อสิ่งซื้อของให้ลาวนั่นล่ะว่า ข้อยก็เลยว่าฟังเบิ่งซะก่อนว่าซั่นดอก ข้อยก็ฮ้องกะเลี้ยงแม่ย่าแล้วเนาะ แม่ย่าข้อยก็ส่งไปไว้บ้านพักคนชราพุ้น แม่ย่าข้อยเว้ายาก ข้อยก็เซาเลี้ยงละ ฮ้องกะเซาเลี้ยงแม่ย่า ฮ้องกะหายใจออกพี่น้อง ก็สิมาเลี้ยงแม่ใหญ่นี่ต่อ ข้อยก็เลยว่าเบิ่งซะก่อน ให้เจ้าออกจากโรงบาลมาซะก่อน เป็นจั่งใดจั่งว่ากันใหม่ จั่งคุยกันใหม่ กับแม่ใหญ่นี่เลาบ่ยากคือแม่ไอ้สีดาดอกแม่ไอ้สีดาเลาเว้ายากผู้เฒ่าเว้ายากก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เฒ่าเว้ายากผู้เฒ่าเว้าง่าย ก็สิคือบ้านเฮานี่ล่ะเนาะหมากับแมว ลูกไผ่กับแม่ย่า ห่วย ข่อยก็บ่ลงรอยเด้ข่อยหลีโตนอยู่ผู้เฒ่าข่อยก็เลี้ยงอยู่ ถ้าสิซ้ำอ้อยหลายข่อยก็บ่เอาเด้อข่อยก็ได้ข่อยก็เมื่อยเนาะข่อยก็เฒ่าพอแฮงล่ะ สิให้ตั้งแต่ข่อยอั่นสิซ้ำอ้อยแต่ข่อยหลายข่อยก็สู้บ่ได้เด้ข่อยก็บ่เอาเด้ ข่อยก็ยื่นคำขาดคือกันเด้กับไอ้สีดา ข่อยเข้าใจอยู่ว่าแม่นั่นมีผู้เดียว ถ้าแม่เว้ายากข่อยก็บ่เอาเด้อว่าซั่นดอกข่อยว่าเจ้าอยู่กับแม่เจ้าข่อยก็สิเมืออยู่เมืองไทยข่อยเท่านั้นตั่วว่าซั่นดอก จั่งว่าไอ้สีดาเลาก็เลยตัดสินใจเอาแม่ไปไว้บ้านพักคนชราบ้านพักคนชราแพงเด้อพี่น้องเด้อ แม่ไอ้สีดานั่น เงินเจ้าของนั่นจ่ายไปเดือนละ 3,500 พู้นเด้พี่น้องเงินยายนั่น ก็เขาก็มีเงินนั่น พยาบาลเลี้ยงดูอีก ก็พันกว่า ตกแล้วได้เกือบ 5,000 พู้นเด้พี่น้องแต่ละเดือนแต่ละเดือนจ่ายค่าบ้านพักคนชรานั่น เขาเจ้าเอาแพงคักแท้เด้ ตัดผมตัดเล็บนี่ก็อีกต่างหากเด้ ถ้าสิตัดผมจั่งซี้ก็ ต้อง นัด คนมาตัดผมให้ตัดผม ตัดเล็บ ข่อยก็เที่ยวเข้าไปตัดให้เลาเองหั้นล่ะว่าข่อยบ่ให้เลาเสียดอกข่อยก็ไปเบิ่งไปเยี่ยมเลาทุกอาทิตย์นั่นล่ะ เฮ็ดแนวกินแนวอยากไปต้อนเลาทุกอาทิตย์นั่นล่ะ ก็บ่ได้ถิ้มเลาดอก ก็เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเบิ่งอยู่ ตัดผมตัดเล็บก็เที่ยวไปเบิ่งอยู่เฮ็ดเล็บน่ะพี่น้อง เฮ็ดเล็บมือเล็บตีนน่ะ80 ยูโร85 ยูโรพี่น้องเอ้ย อิหยังซะมาแพงกะด้อกะเดือแท้มันบ่แม่นว่ารวมใส่กันเด้อ ข่อยละคิดว่าไปอยู่แล้วเบ็ดเสร็จรวมใส่นำกันโลด บ่แล้วบ่รวมแล้ว เงินเลาหลายๆเขาก็ยึดไปไว้เด้ฝากธนาคารไว้เด้ เราได้ใช้เดือนละ100เท่านั้นเด้เขาเอามาให้เราถือไว้เทื่ออยากเด ทิปให้พนักงาน เว้าไปยาวแล้วพี่น้องเอ้ย กินนี่สิบ่เฮ็ดยาวดอกเด้อพี่น้องเด้อแล้วแล้วมาไปกินนำกันบาดนี้ เซาฝอยพี่น้อง มาไปกินนำกัน ทอดไข่ขัวไข่พี่น้องตบท้ายมักเชอรี่กับตะโก้เด้อเฮ็ดตะโก้ข้าวโพด มาบาดมากินนำกัน มาพี่น้องขัวไข่ ขัวไข่ใส่หมูบ่ทอดไข่ใส่หมูสับ ใส่ผักหลายๆ ตะโก้ของหวาน แกงคั่วกุ้ง เครื่องล้างผ้าดังดังพี่น้อง เครื่องล้างผ้าพะนะ เครื่องซักผ้า อันพอดีถืกจังหวะปั่น เสียงดังดังพี่น้อง สิบ่ถ่ายยาวเด้อพี่น้องเด้อ มันสิยาวโพดพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า เดี๋ยวนี้แม่ใหญ่ก็ยังอยู่ในโรงบาลอยู่ดอก ยังบ่ทันได้ออกมาดอก เบิ่งสิได้ออกมาง่ายบ่ล่ะ แต่อาการนั่นดีขึ้น เป็นตาได้ออกมาง่ายอยู่ดอก ก็แล้วแต่หมอเนาะ แนวผู้เฒ่า พ้อกันคลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า